อ่ะ โอเคสวัสดี 5,700 คนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชอบ0กับ1นะเดี๋ยวให้ดูใบเขียวนะคะแล้วเดี๋ยวรอดูเลขความฝันไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะเขียนไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวก่อนใบเขียวนะเลขความฝันเจนุกยังไม่เขียนนะ เจนุกชอบ0ชอบ0นะคะงวดวันที่31เดือน7 2566นะชอบ0 60 20 90 71 73 61อัด70ค่ะ3ตัว670 360ค่ะ หรือใครพอมีกำลังอย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ390 360ก็ได้ แล้วแต่ นะคะแล้วแต่เลย นะคะลอตเตอรี่ใครซื้อแล้วก็ดีใจด้วย60 20 90 71 73 61แล้วก็ อัด70ค่ะ07นะคะ3ตัว670 360ชอบไหมถ้าชอบตามได้เลย นะคะอันนี้คือ3ตัวนะ3ตัวแดงๆ670 360นะคะ670ตามมันนานมากตามอีกเลยค่ะเจนุกจะให้แบบนี้จะตามทุกงวดเนี่ยจะเป็นเลขวนๆที่เจให้ มาเกือบทุกงวดนะคะ60ไอ้71กับ70 660เนี่ยเจนุกให้เกือบทุกงวดเลย เดี๋ยวเราดูเลขความฝันไปพร้อมๆกัน capture นะนี่ก็คือ ทุกคนต้องให้เจเขียน30ไหมทุกคนให้เขียนระวังบ้างขอถามความเห็นหน่อย ต้องเขียนระวัง30ไหมเอาไง หรือว่าทุกคนจะตามกันเอง30ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไง เขียนด้วยค่ะเจ๊ระวังทุกคนให้เจ๊เขียนว่าระวัง0330ได้ไหม ระวังเนาะเขียนเนาะโอเค อันนี้คือถามนะถามนะ จบ จบ ดูดิ03เนี่ยจะมาอีกไหม มา 5 4 3สวัสดี 6,200 คนค่ะอุ้ยคนดู5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะอันนี้คือสายด่วนวงใน ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน <coughs> ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะบอกก่อน เอาโอเคเผื่อใครยังแบบไม่ทันเจ๊ก็จ่อให้นานๆเลยค่ะ จ่อให้แบบนานๆเลยนานๆเลยนะคะดูนะ เห็นเลขเราชอบก็ตามนะคะไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ ถ้าเลขตรงใจใครก็ตามได้นะคะรู้สึกว่าเลขสวยตาม นะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะงวดหน้ายังมีแต่ว่าวันนี้งวดนี้เอางวดนี้ก่อน งวดนี้ต้องเข้าต้องปัง โอเคนะ เนาะ โอเคนะคะแม่ๆทุกคนก็ ขอให้วันนี้ ทุกคนมีโชคมีลาภ ขอให้วันนี้ แม่ๆได้กรี๊ด ขอให้วันนี้เรารวยเราเฮงเราปังไปด้วยกันนะคะเจนุกซื้อลอตเตอรี่หมดทุกเลขทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเพราะเจนุก เป็นเจ้าของตัวเลขเจนุกก็มีสิทธิ์โอกาสที่จะได้หาซื้อลอตเตอรี่เจนุกซื้อในออนไลน์นั่นแหละนะคะ ก็ ในแอป สลากดิจิตอลนะคะก็ซื้อไป